ครับสำหรับรถ Toyota Alphard นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูชุดระบบเครื่องเสียงที่เราจะทำการติดตั้งให้กับรถพี่เจ้าของรถกันครับ ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับระบบเครื่องเสียงของทาง Alpine นะครับ รุ่น R Series ครับ และในส่วนของ Subwoofer ครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่เราใช้ในการติดตั้งกันก่อนนะครับเริ่มต้นที่ในส่วนของเบสนั่นเองครับ ตัวนี้ครับเขาเรียกว่า Active Subwoofer นะครับคือ Subwoofer ที่มีภาคขยายในตัวมาให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับซึ่งตัวนี้ครับเขามีในส่วนของตัว Subwoofer นะครับขนาดไซส์แปดนิ้วครับอยู่ทางด้านหน้าแบบนี้เลยครับ แล้วก็ในส่วนของ body ของเขานะครับก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ ขึ้นรูปทั้งชิ้นนะครับ ตัวนี้ครับเขามีหน้าที่เป็นตู้ Subwoofer นะครับช่วยในการรับเสียงพลังเสียงเบสของเขานะครับ แล้วก็มาพร้อมกับภาคขยายในตัวนะครับซึ่งจะอยู่ทางด้านข้างแบบนี้ครับ ในการนำไปใช้ในการติดตั้งครับก็ไม่ยากครับเพียงแค่เราทำการ wiring ระบบสายต่างๆเข้าไปเรียบร้อยก็พร้อมใช้งานได้เลยครับไม่ต้องตีตู้ครับ เดี๋ยวเราจะนำเจ้าตัวนี้นะครับไปติดตั้งภายในรถกันครับ แล้วในส่วนของตัวระบบเสียงนะครับนี่เลยครับอีกชุดหนึ่งครับ อาร์ ซี ดี ครับ ชุดลำโพงนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์นะครับในการฟัง High Res ครับซึ่งเขาสามารถตอบสนองในช่วงของความถี่นะครับ ในช่วงของความถี่ต่ำอยู่ที่ หกสิบห้า เฮิรตซ์ครับและความถี่สูงอยู่ที่ สี่หมื่น กิโลเฮิรตซ์ครับ ในส่วนของการติดตั้งนะครับจะแบ่งเป็นสองส่วนอย่างนี้ครับสำหรับประตูหน้าครับ ชุดลำโพงครับ Component System ครับลำโพงแบบแยกชิ้นครับประกอบไปด้วยครับลำโพง Woofer ครับ ที่มีการออกแบบและดีไซน์ที่ดูทันสมัยนะครับและเขายังมีในส่วนของแม่เหล็กใช้เป็นแบบนีโอดิเมียมด้วยครับ และมาพร้อมกับในส่วนของตัว tweeter ครับขนาดหนึ่งนิ้วแบบนี้เลยครับ ครับสำหรับชุดของเขายังประกอบไปด้วยในส่วนของตัว crossover แบบนี้ครับขนาดเล็กสามารถติดตั้งได้ง่ายนะครับ และส่วนคู่หลังเองครับนี่เลยครับ Coaxial System ครับลำโพงแบบรวมชิ้นครับ ตัวนี้ครับมาพร้อมกับ tweeter ในตัวนะครับสามารถติดตั้งได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปดัดแปลงสภาพรถนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งนะครับ System ของทาง Alpine เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทดลองฟังกันดูครับว่าหลังจากที่ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราใช้วิทยุเดิมของทางพี่เจ้าของรถนะครับเป็นตัวขับชุดลำโพงนะครับและก็ตัว bass box เรามาลองฟังกันดูครับว่าคุณภาพเสียงที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ
愁看残红乱舞，一花低错道符。难禁垂头泪涌，此债恨于朦胧。愁绪如何自控？悲哀都一样痛。情意如能互通，相分不必相送。放下愁绪，今宵请你多珍重。那日重见，只恐相见亦匆匆。怀里情人在于，相爱偏不能容。情人无言地哭，心怎不隐隐痛？
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมหลังจากที่ผมได้พาคุณผู้ชมมาลองฟังนะครับก็หวังว่าจะถูกใจใครหลายคนได้ไม่ยากนะครับสำหรับ system ของทาง Alpine นะครับที่เขาเน้นในเรื่องของรายละเอียดเสียงนะครับความเป็นอะคูสติกของเสียงนะครับและก็ความถูกต้องของเสียงนะครับครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีความสนใจอยากทำการติดตั้ง system แบบนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับมาที่ Overhorn Sound บางกะปิได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบการแนะนำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ